บากัน ผมไปซึกปลาแต่ละโรใจ คนเราก็ตั้งใจบวชเพื่อสร้างกุศลให้พบต่างสงบนำไปซึก นี่ก็เรียกว่าบาปคุณปณีนรกกินหัว ก็เรียกว่าเป็นคนที่ไม่กล้าวันไหนแล้วไปทำใน หันใจนู่นนุ่ยมึงบวชแล้ว
งานแรงมึงนี่ก็ปลาหยัดแหมม
อ้าว ก็บวชอะไร
บวชเองเคยตำเต้าได้ ไปเจอเบียร์ขวดไป
ใจ
เมาล่องปลากันนี่
อ้าว แต่เวลาตรวจสอบ
เปื่อนตรวจปืนกูตรวจนั่นกวยไร
เวลาก็ไหว้จ้อง
ไหว้กัน
เออ
เต่าดอย
สามร้อย
ไร
พอพอพอกูก็รักตีพอ กูก็รักตีอะไรบาทนั้น ท่านผู้ว่ามาถึงแล้วครับยินดีต้อนรับพี่น้องปรบมือให้กับท่านผู้ว่าสักครั้งกับท่านกูเกียรติ
เออพอนั่งอีเลือกมาแล้ว ขอบคุณมากับท่านผู้ว่าเพิ่งมาถึงแล้วครับนะ ร้อยต่อตาจันย้ายไปเป็นผู้ว่าจังหวัดไหนคอยรับนั่งเดียวไปตกจังหวัดนะครับ จะตามไปเล่นนะครับท่านผู้ว่า
ท่านผู้ว่าไปภูเก็ต
นั่งเดียวเล่นภูเก็ต
ท่านผู้ว่าย้ายไปอยู่ตรัง
นั่งเดียวเล่นตรัง
ผู้ว่าย้ายไปกรุงเทพ
นั่งเดียวกรุงเทพ
ผู้ว่าย้ายไปยะลา
นั่งเดียวไม่ว่าง
อ๋อ
ไปแต่ผู้ว่าจะกูกาย
ผู้ว่ากูเกียรติไม่ใช่ผู้ว่ากูกาย
ไม่ว่ากูนี่กายเอง นอนแล้ววะ
เดี๋ยว ผู้ว่าไปไหนเราไปงาน
เออไปเป๊ะ ผู้ว่าไปจันเราไปจัน
เออไปไปท่านผู้ว่าขึ้นมาแล้ว
เด็กมึงแลที่แกอยู่อะไรมามั่ง
ฮะ
มึงแลที่แกอยู่อะไรมามั่ง หิวหมวกมาหน่วยหนึ่ง มึงตามเลยที่ว่าหมวกกินได้ไหม
งั้นแกกลัวตกน้ำกลางนะ กล้วยเจอไม่ตั้นเลยไหวแหวเจอกล้วยอย่างเดียว
แหวเจอกล้วย
เออ
แกเลยเราเป็นลิง
เอ้า ไม่รู้ใจ แล้วมันต้องให้เกียรติกับท่านผู้ว่า
กูแป้วแป้วนี่สวัสดีครับท่าน ครับ ท่าน ท่านรับแล้วไหมครับวันหลัง รับแล้วครับนะ อันกาจัดให้ผมได้เล่นสักทีนะครับครับ ครับ มาจำสักทีนะครับ
เดี๋ยว แกก่อยง่ายเองนะ ท่านผู้ว่ามาแต่กรุงเทพเดียวให้เนี่ยมาเครื่อง ลงเครื่องมามัดมัดแกแคบแกเครื่องแรงเดียวปนไปโคลุกโอ้จอยมันเร็วเกินเบรกไม่ทัน เหยียบควันทั้งวันเนี่ยใจ เทวดาเป็นมาแรงกันหมด จอยโต้ควันเรือบินท่านผู้ว่า แกแคบล่ะ พอนั่นนั่นแหละอุตส่าห์มาให้กำลังใจ ท่านกู้เกียรติวงประพันธ์เนี่ยคนพัทลุง ท่านคนที่น้อยคลุ้นเอาละคลุ้นละ เข้าใจซนเออร้อยนะบัวเราเป้ดีนี่นกอีไต มึงจึกตะนุยอย่าบวชไม่จึกยิงตันผู้ว่ามากูบวชรอดโอ้ จอยเวลาแกใจบาทกูดก มายืนหน้าจวนทุกวันเลยอย่าเลือดไปเลย บวชแล้วบวชยาวกูไม่จึกแล้วแกเคยว่าพรื้บวช บวชรอดเราในหน้าที่
เราเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทลุง ถูกบังคับจากผู้ว่ากับนายกให้มาเฝ้าหนัง ได้ข่าวว่ามีพระบวชเองใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่
อย่าไปจอยอย่างนั้น
หลูแรงไม่กาบลิ้น
ว่าไงบวชเองใช่ไหม
ไม่บวชไม่ใช่บวชเอง
พระจริงหรือพระปลอม
พระจริงจัน
ไม่เชื่อขออนุญาตตรวจเยี่ยว ถ้าเยี่ยวเหลืองแสดงว่าพระจริง
ไหนได้ง่าใครบ้ายกูเลย
ว่าไง พระจริงหรือพระปลอม
พระจริงจันตุลาไรอะแยม
แยม พระจริงแยม
ถ้าพระจริงต้องสวดศพได้ สวดศพเขาว่ายังไง สวดได้ไหม
สวดได้จัน
สวดดูสิ เร็วเร็ว
เก่งช่วยที
งานสวดเป็น
ไม่ สวดศพก็ว่าเพื่อ
กุศลา
ฮะ
กุศลา
มึงห้อยชาติกุดว่าซาลาเอาตะกิ้งที่ กุดกะกุดซาลากะซาลาคนแห้ง เอาไปลอยเลย
พระหนุ่ยก่อนนี้สวดทุกครั้งก็ต้องตั้งต้องขึ้นหน้าโบ
อะไรก็
ขึ้นหน้าโบ
หน้าโบอันก้อย
น้องแต่ปอมมึงเลย ไม่เข้าใจไหน อ่ะ
ก็ว่าพลือก็
คือปลานั้น
กูมั่งเข้าใจไหมปะนี้ละมึงชวด มาแต่ลังนะถึงกูก็หาภาพเราแบบรีบทิ้งนะ เข้าใจไหมเด็กมึงช่วยตีนให้ดูกูนะ
ว่าไง สวดได้ไหม
สวดได้จ้า
ไหนลองดูสิเร็วๆสวดดูสิ เอาทำไมไม่สวดอ่ะ สวดสิ
เยี่ยวตาแดง
คำพระอะไรเร็วตาเทง
อย่าแจตา เดี๋ยวถ้าคุณนึกอยู่นี่ เอาหน่อยเอาพร้อมแล้วพร้อมแล้วเอา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระ อย่าหยุดเลยแล้ว ว่าใจมั่งเลย
สวดไม่เป็นแล้วบวชทำไม ถามว่าบวชทำไม บวชให้เสียเวลาบวชให้เปลืองผ้าเหลือง บวชทำไมอ่ะฮะ ไม่เข้าเรื่อง บวชบ้าบ้า เปลืองข้าวสุกชาวบ้าน
มายุ่งไรกับกู อย่าเล่นกูไม่ได้ไม่ได้ปลากูไม่เล่นกู เขาว่าเพื่อ อัตมา ฮะ อัตมา ดูได้เลยกับอัตยามา
ฮะฮะ อัจยามาไม่ติดคุกนะ อะไร
รวยได้เต็งไหนกูติดร่างไป ก็ว่าอัตมาอัตมา เอาตามมา อืม เปรต
บวชอยู่วัดไหนอะ
วัดเติมสุข เปรตเปล่า บ้า
บวชเปรตเปรตบวชให้เสื่อมศาสนา ศาสนาพุทธอย่างดีอะแต่คนที่เข้าไปอยู่ในศาสนาบางทีทำเรื่องไม่เหมาะสมสูฟ้ามาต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 า
ให้รู้ควังกู
เราเป็นตำรวจเราต้องปราบปรามคนพวกนี้ไม่ให้อยู่ในสังคมได้ เข้าใจไหม บวชเปรตเปรตบวชทำไม ช่วยด่ามันหน่อยสิไอ้เท่ง
เออปลาเปรตเปรต บวชตั้งปีเลย นึกอีตายโหงเลยอย่างตั้งด้านหยัดแหมม เจ้าบ้านนี่ตายแต่จนหนอดกันนี่ตายเนี่ยกว่าป้ายาบ้าล่อนเมืองไม่ตุราพระไม่จับมั่วกับก่อนต่อมหยัดแหมม
เออนี่มึงด่าใคร
ด่าพระกู
พระอะไรตั้งด่านวะ ถ้าพระตั้งด่านเนี่ยตำรวจไม่บิณฑบาตเลย บ้ามึง
ให้เจ๋งงำแรงเหมือนกันอ๋อไม่คนไม่ปิดอย่าโกรธแต่มาคนที่ปิดก็โกรธพวกไม่ปิดก็ไม่ตื้อกว่าป้าเลยเออจริง
ว่าไง สึกไม่สึก
ไม่จึกบวชแล้วไม่จึก
ถ้าไม่สึกไปโรงพัก
ผมไม่ไปโรงพัก
ถ้าไม่ไปโรงพักก็ไม่ต้องสึก
มาใครบ้าไม่กว่าไหนจริง
สึกเดี๋ยวนี้
ไม่จึกทำใจเคยว่าพรื้บวชแล้วบวชรอดไม่จึกแล้วกูเออ ไม่จึกเลยทำใจเคยก็ลองไม่จึกแล้วจากนี้ บวชแล้วบวชรอดเราในได้ก็ มาแล้วอีน้องนอนโตยเนอะ
ซึกตาปี ตาปีไม่ซึกน้องลำบากปีอ๋อ น้องเลี้ยงลูกคนเดียวนี่ปี ลูกตั้งหมดห้าคนไปโรงเรียนตึงกิดแล่ตะ วันหนึ่งช้ำสี่รอยหมดทุกวัน ร่าวาดนู่นนะ รวยปรีแร่ตายโอ้งั้น ซึกตาปี น้องได้ลูกคนหนึ่งแล้วแล้วเหรอ
ได้ลูกได้เรา
ค่ะ
ไปป้าลูกมาไปกูให้ห้าร้อยไป กูก็ได้ตัวจบเลยว่า จบก็ไม่แก่ตายนิดตีน ผมมาดมาดเลยกูแกนชวนนั้น ไปป้ามาไปกูให้ห้าร้อยไป
มาลูกมาเน่งปืดเดียว เน่ง
ลูกกูไม่ หน้าเหมือนผู้หวาอยู่อันกูเลย ลูกก็อีวะ ลูกกูไม่
อีน้องนอนโตยเนอะ
ยัดแม่มจะได้ตายโอ้
ประกอนจอดปีมากอด เจ้าเอ๋ยยิงควาไว้ นางเอ๋ย ประกอนจอดปีมากอดยิงควาไว้ จะปากกายหัวนับกระบุรีสี นุ่มกระเตยกระเป็นใจ เจ้าต้มกลายเป็นทัตสี ป้าน้องคืนสู่พระบุรีไปวีว่า เจ้าต้มนุ่มกระเตยมาลงเอยกันด้วยละ แน่นอนนัก ปีจะประคองน้องทวงฮะ ก็ละอนคนสองเป็ด นี่คือเหตุที่นำปาบอกนาปาว่าจบนิทาน ลูกเดียวนั่งจะลาแควน ออจะทำการลาแควน
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจกับทีมงานสักครั้งครับ การแสดงคืนนี้ผิดพลาดประการใดครับก็ไปผมไปพี่น้องนี่คือเรื่องที่สิบสองแล้วนะครับ ฝากกับพี่น้องไว้ด้วยฝากติดตามลูกทุ่งวัฒนธรรม Channel ทาง YouTube ด้วยนะครับพี่น้องครับ ผลงานเพลงแรกรับชายทันโดยผลงานเพลงเก่าๆที่นั่งน้องเดียวแต่งขึ้นมาเองบทเพลงนี้ครับเตือนใจคนไกลบ้านครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดือนสามยามข่าวพี่คอยน้องสาวเจ้าไม่ลบมา ปลายเดือนสี่อย่างข้าวเดือนห้า ยางพาราพลัดใบต้นแวว สงกรานต์ผ่านเลย ยังเฉยไม่มีวี่แวว หรือลืมสัญญาเสียแล้ว น้องแก้วเจ้าลืมไอ อุ่น ไปโยบางกอก หรือสาวบ้านนอกอีลอกพี่บ่าวไปอยู่เมืองฟ้า สกาวหรือลืมพี่บ่าวเสียแล้วสาวหนุ่ย บ้านนาฝนปล่อย ลองต้องแทงดอกข้าวลุย ลมพัดโชยมารุยรุยพี่คอยสาวหนุ่ยอยู่นาที่เดิม เจ้าไม่คิดถึงคนอยู่หลัง อ้างว่าโศกเศร้ากินข้าวไม่ได้ ขอบคุณครับ ลืมบัวบอกลูกยกปลาสาย น้องลืมปู่ย่าตายายลืมแล้วปักใต้ดินแดนนั่งลุง สายลมพัดหนาวพี่นั่งนับดาวบนฟ้า วอนฝากลมช่วยพัดพาว่าคนบ้านนานั้นยังมั่นคงขอบคุณครับ ฝากเตือนใจสาวให้รักเราจริงใจซื่อตรง ด้วยรักแรงใจคอยส่ง นั่งพะวงเหมือนคนเพ้อฝัน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ว่าด้วยขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณท่านผู้ว่าด้วยนะครับ ขอบคุณรางวัลที่มอบมาให้
ราชวาดดูนะ
ขอบคุณครับ ให้ลูกศิษย์ช่วยร้องนะครับเพลงนี้ชื่อว่านั่งนนน้อยลูกทุ่งวัฒนธรรมศิลปินลูกหลานพี่น้องชาวพัทลุงด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ปรบมือให้ตีพี่น้องครับลูกหลานพวกเรา ลุงกล้อมข้อเพลงนี้มาบอกว่าชื่นชอบหมอเพลงนี้ให้เลยครับตั๊กแตนกลางนาครับเชิญครับ ตักกะแตนเจ้าตักกะแตนกลางนา ไฟจะบินสูงทั้งฟ้า วาสนาน้องลามีบอ ขันแท่นาอย่าเปื้อนตมมันสมแล้วเนาะ ลงเมืองแห่งดินบ่พอ น้ำตา จะคลอสารเส้น
ปีกเจ้าอ่อนละปีกเจ้าอ่อนคลอนแคลนห่วงเจ้านักตักละแตนจากขมำหัวตำซีเมน ใช่กีดกันแต่ห่วงละอายเพราะอายเคยเห็นแสงไฟในเมืองซีเมนต์จะกลืนกินเมื่อบินลงทาง
วาสนาแค่อยากขันแท้ จังได้คือไปสูงแท้ จะแพ้ชะตาเดินนา ผู้แก้มไปนาย จะเครียดให้อายกะสาง เตือนเจ้ายันความสาวห่างเปื้อนข่าวอีตอนสาวเมา
ตักกระแตนเจ้าตักกระแตนกลางนา หากบ่ได้มุดขี้ฟ้าเมื่อมาสาทองหน้าบ้านเฮา น้ำตาตกกลับมาจกประเดกหายเก่า ตักกระแตนกลางนาคือเจ้าโผล่มาด้วยอยากหันแท้
ตั๊กแตนกลางนาคือเจ้า วาสนาแค่ยาตีนวัว เสียงประมืออีกสักครั้งครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณเทคนิคศูนย์ล้อพัทลุงด้วยนะครับมาให้กำลังใจครับผลงานเพลงนี้กับเรามาชมเศร้าตายว่าสวยแบบไหนประกันใดผลงานการแต่งของอาจารย์หนุดเฉลิมนะครับศิลปินนักแต่งผู้ล่วงลับไปแล้วเลือกไว้แต่เพียงเสียงเพลงนางฟ้าป่าสตอครับ สวยเอ่ยสาวตายพี่ลงไหลคลั่งคลายสาวตายชมแฉลมพลายพริมจิ้มลิ้มเต็มคันผิวพรรณผ่องใสเจิดแจมมองที่ปากเรือที่แก้มดูดดื่มแหมห้องใจปวน สาวปากตายนี่สวยจังหูสัดส่วนสวดทรงยอชูบาดใจพี่บ่าวขาดด่วน ไม่มีที่ตีชมสีน้องสวยครบถ้วนสาวใดว่าเลิศลวนต้องพายสาวตายทั้งสิ้น สวยเอ่ยสวยเป็นบาน้องเปรียบเหมือนนางฟ้าสูงขาและเป็นปิ่นจากฉันสวรรค์สุลาสู่ป่าสะตอคลาวกินรักสาวศูนย์ดวงใจดินลุดเป็นชินความสวยขยำนึก จะจีบมาควงให้ร้อยเห็นหน้าวันยอดหวานย่อยพี่เคลิมคอยถึงการดื่มดำแต่เบียร์น้อยบาทพี่จึงไม่อาจเฮินหามเอาความโสดไปยำความสวยลำของสาวปากใต้
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกรางวัลครับทุกความรู้สึกดีๆที่มีให้กันนะครับพี่น้องครับ เรื่องหน้าจะล็อกจะร้อยอยู่แบบนี้ไหมพี่น้องต้องรอติดตามผมเองก็ไม่กล้ารับประกันเพราะมุกการแสดงห้าอยากขึ้นทุกวันแล้วครับแต่ว่าพยายามเต็มที่เพื่อจะสร้างสรรค์ความสุขและก็บันเทิงให้ดีที่สุดเพื่อพี่น้องแฟนเพลงแฟนหนังตะลุงที่รักและเคารพผิดพลาดด้วยกันได้กราบขออภัยพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนายกูเกียรติแล้วก็ท่านนายกวิสุทธิ์ธรรมเพชรนะครับขอบคุณเครื่องดื่มฉลามฉลามบุกสู้ไปด้วยกันขอบคุณรถยนต์คุณภาพอีซูซุยอดรถยนต์ของคนไทยครับแล้วก็ขอบคุณไปรับปุ๋ยไข่มุกเรือใบไข่มุกให้ความสุขกับเกษตรกรโอกาสหน้าพบกันไหมพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ